ห้าเดือนแล้วครับ
นี่แหละสามวันก็ท่านี้แหละโคตรโคตรเท่อะนะคอมท่า
ท่านี้ท่านี้เพิ่งลงเมื่อหกโมง
โอเค
แต่ภาพเพิ่งลงใหม่
พี่มีใครเรียกบ้านหรือยังน่ะ
กี่โมงอ่ะแปดครึ่งสองทุ่มครึ่ง
แปดทุ่มครึ่งแปดทุ่มครึ่ง
พี่ดูใส่ผ้าปิดปากพี่ก็ดูหล่อขึ้นนะใส่แว่นด้วยใส่หมวกด้วยนะน่าจะเหมือนแบบพวกคนคนคนอ่ะ
ใช่
เออพี่เหมือนพวกแบบ
ใช่ต้องใส่หมวกแก๊ปข้างหน้านะปิดบังไว้นะเวลาคุยก็ก้มหน่อย
เหมือนพวกทำความผิดมา
อืม
ไอ้โดนตำรวจรวบอ่ะ
ท่าที่อะไรอ่ะ
เวลาแบบว่า
สามห้า
เรียกว่านั่งคุยอยู่ก็เอามือแบบประสานกันแล้วก็หาอะไรคุมๆแล้วก็วางไว้บนโต๊ะได้อยู่ครบเลยทั้งเซตเลยทำเสียงเริ่มเริ่มเริ่มเลย
introvert ปะเนี่ยอันนี้
เออพี่วัยรุ่น introvert ไปเนี่ย
เป็น introvert ปะเนี่ย
โอ้ยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ไม่พี่วัยรุ่น introvert ปะเนี่ยโอเคเรียกรวมบ้านไหนๆ
ตั้งแต่วันนั้นแหละกูยังไม่หายงงกันเนี่ย
ตั้งแต่รังสิต
introvert อีกแล้ว
จนถึงบางปะอิน
โอเคพี่ไม่พี่ไม่รู้จักเหรอ introvert อ่ะ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
สวัสดีน้อง
สวัสดีครับ
พี่ไทยสวัสดีครับพี่ครับ
ไทยเป็น introvert
ผมรับบิดนะครับ หาเพื่อนมาเนี่ยอันนี้พี่หาเพื่อนมาพี่เป็น introvert อะไรพี่ต้องโพสหาเพื่อนป่ะ
งงอีกคน
อะไรครับไม่ได้โพสครับ
ไม่ผมหมายถึงพี่โอ่ง
อ้าวพี่ร้อนตัว
อ้าว
ไม่ได้โพสไม่ได้โพสพี่โอมไปโพสหาเพื่อนเป็น introvert
แสดงว่าช่วงนี้ทำอะไรผิดมาเยอะดิเนี่ยแต่จุดนี้เดียวติดอย่างเงี้ยจุดนี้เดียวติด
หาเพื่อนครับพอดีเป็น introvert ไม่ค่อยออกไปพบปะผู้คนต้องการเพื่อนเป็น extrovert
แต่หาเพื่อนอ่ะ
อะไรกูแป๊บนึง
หาเพื่อนมาอยู่ด้วยที่ห้องอ่ะนะเฮ้ยแปลกว่ะ
ของการผมไปร้านนครนายกครับพี่ตอนรับผมด้วย
ผม gift sub ห้าชิ้นนะครับ ทำไมคนเยอะจังวะแก๊งเราอะ
อู้ยเยอะมากเลยพี่เยอะอย่างนี้มาสักพักละ
กู เอ้ยแต่กูตกใจจริง ตอนแรกกูงงมากเลย เฮ้ย วันนี้ลุงมาเหรอนะทำไมคนมาอยู่หน้าบ้านเต็มเลย ปกติแบบ เข้ามาปุ๊บ โอ้โหหน้าบ้านแม่งไม่มีเลย วันนี้ยืนกันเต็มอ่ะ
แปลก
ยืนแล้วก็ถามกันว่า เฮ้ยทำอะไรดีวะ กูงงมากเลย
อืม
อีเหี้ยแล้วมึงจะเข้ามายืนทำกันทำส้นตีนเลย
ๆไอ้หลวดเสียงเลยไอ้หลวด
น่าจะอยู่ไม่เยอะมั้งวันเนี้ย
น่าจะไม่ส่วนที่ซ้อมใช่ไหม
ได้พี่ความใหญ่เนี่ย
คนนี้แข่งแล้วคนนี้แข่งแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้เจอเอฟด้วย
เฮ้ยแบบตึงเยอะว่ะ
ของเดือดด้วย
ไม่แน่
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
อันนี้แบบว่าศึกชิงหัวตารางวะเนี่ยอุ้ยพูดได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้แล้วบิดนะครับ
เจ
ก็
ได้ต้องปีนได้ด้วย
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
ต้องปีนได้ด้วยเมื่อกี้ปีนอะไรไม่รู้
พี่อะไรวะ
เมื่อกี้ปีนอะไรวะ
ตุ๊กตาเปล่า
เออเหมือนจะใช่
ปีนแฟชั่นเนี่ยมันปีนแฟชั่นได้
เป็นเกียวเปล่า
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่มันคือนี่มันคือ
ครับสวัสดีหนู
พี่เป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับนายสวัสดีครับสวัสดีครับพวกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เสียเป็นงั้นนะพี่ไม่เสียไม่สดใสเลยพี่ชาย
ปกติครับปกติครับปกติครับน้องชายปกติ
ที่หยุดหลายวัน
เสียงไม่ใส่เสียงเหนื่อยหรือเปล่าเสียงเหนื่อยหรือเปล่าช่วงนี้
เสียงดูเหนื่อย
ปกติครับปกติครับไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยครับ ปกติครับ
เหนื่อยมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ตาไม่ได้ห
พี่คนเดียวครับ
มาดิถ้าตัวตึงตกปลาก็มาแล้วดิ
พี่แจ๊คคนเดียวพี่พี่ส่งคนเดียวครับ
เดี๋ยว
เปาเดียวครับพี่เอ็นดูเดียวพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทำไมกลับมาเสียงงอมมาทุกคนเลยพี่เปิ้ลก็เสียงงอมเลยแหละ
เพิ่งลุกจากเตียง
มิดไนท์อะเราไปมิดไนท์กันใช่ไหม
โอ้ย
ใครมีอาวุธแล้วบ้างวะ
น้อย น่าจะเป็นเซตเก่าหมดเลย
น่าจะพวกพี่ยงพี่หย่อยนู่นป่ะพี่ที่มี
พี่หย่อย
ตะบอย
พี่หย่อยมีพี่บอย
ม่วง
ตาบอย
พี่ม่วงใช่พี่ม่วงมี
เซตเก่าเซตใหม่น่าจะไม่มีเลยป่ะนี่เป็นเซตใหม่
ผมมีแต่หมัดนะพี่
ทำต้องทำใหม่หมดเออแต่มันไม่ได้ไม่น่าจะยากเหมือนเดิมแล้วล่ะโนเขาน่าจะมีของซื้อหาซื้อของง่ายอะไรง่ายกว่าเดิมแล้วล่ะ เงินแดงคงไม่ต้องไปนั่งขายเองแล้วมั้งก็หาเงินมาซื้อ
รถรถขึ้นเขาไปด้วยแล้วนะพี่รถเราได้ขึ้นเขา
เออรถก็น่าจะเป็นเจนใหม่หมด
ชาลีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แจ๊คสวัสดีครับพี่
ไปตอนนี้ถ้าเอารถตอนเก่ามาก็เหมือนมึงเอาเซนโตโน่วิ่งอ่ะไอ้เหี้ยวิ่งหนีตำรวจอ่ะไหว
รถน่าจะมีอยู่พี่
มีไหมน่าจะพอมีให้ยืมอยู่มั้ง
มีครับพี่ มี บี บี ซี อ่ะ ให้เรายืมได้อยู่
เออว่ะ
เออ
ไปวันไหนอ่ะ
อีกทีดี
อืม
ตอนตอนตอนนี้พี่
หลังแข่งพรุ่งนี้ครับพี่
โอเค
รถมีเยอะอยู่
ครับมัน เท่าไหร่
ประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าขึ้นขึ้น
ใครจดชื่อเดี๋ยวเฮียเป๊ปไม่อยู่ใช่ไหมเฮียเป๊ปไม่ค่อยมาเหรอเดี๋ยวนะ
ไม่เห็นมันช่วงพักมันก็เลยพักมั่งมั้ง
ไปจับไอ้นี่หรือเปล่า ต้องไปจับ
เออเห็น เออ
แก่ไม่ใช่เหรอไอ้เป๊ปอะ
เออ
แต่อายุแกก็เยอะแล้วนะ
มันรุ่นเดียวกูไม่ใช่เหรอ
บ้ามันยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ถ้าเท่ากันกับพี่อย่างนั้นอ่ะยี่สิบเจ็ด
เท่ากับพี่เหรอพี่สี่สิบแล้วพี่โอมพี่
พี่เป่า
พี่สี่สิบแล้วพี่
โอ้ทำไมพี่แก่ขนาดนั้นน่ะ
กูเลือกได้มั้ง
ไม่หรอกแต่หน้าพี่ก็ไม่ได้แก่แบบนั้น ถูกปะล่ะ
น่าจะมั่มมันในห้องเนี้ย
หน้าก็ยังเด็กอยู่เลย
หกเดือนแล้วนะครับพี่แจ็คแจ็คกี้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมขึ้นปสองแล้วครับอวยพรผมหน่อย
เก้าฮาร์ดครับ
อะไรนะ
พี่ปื๊
อาทิตย์หน้าผมขึ้นปสองแล้วครับ
พี่ปื๊ดจะเข้าไวทองอยู่แล้วจะยังแบบ
ทำไมมึง
ปสอง
มึงมาเรียกพี่โอมเป็นพ่อไหมล่ะไอ้เหี้ย
กูก็ไม่เอาเป็นลูกหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
นั่นไงไม่น่าพูดเลย พูดเดี๋ยวโดนตัวเองทั้งนั้น
ทำไมอ่ะพี่เป็นพ่อผมก็ดีอ่ะ
ไม่มีเรื่องอะไรเลยใช่ปะที่ผ่านมา
ไม่มีเลยนะพี่
มึงใช้ชีวิตกันง่ายยังวะอ๋อยังปิดเลยฮะ
ปิดปิดปิด
เปิดมาไลเกอร์ตีตำรวจไม่หยุดเลยพี่ด่านเสียเลยอะ
ตีกันบ้าเลยเกิดกับตำรวจเห็นแดนนี่มันจะไปสั่งอุ้มหมอสองคนด้วยแบบสั่งอุ้มเรื่อยๆเลย
เพราะหมอไปบอกข่าวว่าทีซีจะลงไปเล่นด้วยถ้าตำรวจตีไลเกอร์
แต่ตอนนี้จบแล้วมั้ง
จบแล้วจบแล้ว
แล้วก็มีแค่ไป
แต่เอ
นั่งกระทืบงัดร้าน
เอ เอเอไม่ยอมตีกับสายสี่เพราะว่าบอกว่าไม่พร้อมเอเอไม่พร้อมกับสายสี่อะพี่
ไอ้สี่คนมันน้อยเนี่ย
สายสี่เอสเอ
ได้เอเอบอกว่าไม่พร้อมเล่นครับ
เป็นสายซีบอกเรื่องเกิดจากเอนะ
เอ เรื่องก็จากเอเอไปด่าว่าแก๊งจะแตกอะพี่และและไอแหน่งก็บอกว่าผมอยากฆ่าแม่งว่ะพี่ทำไงได้บ้าง
โดนเช็คน้อยเอสเอยอมแล้วดิ
ยอมพี่ยอม
ได้ตังค์แล้วดิใช่ปะ ฟาร์มส่งแก๊งวันเท่าไหร่วะแก๊งเราเดี๋ยวนี้ แสนหนึ่ง
อืมเดือนนี้พี่บอกไปแล้วว่ากูไม่สนใจแล้วว่ามึงจะส่งมาเท่าไหร่สุดท้ายแล้ว อย่างที่บอกไปว่าคนส่งที่ น้อยที่สุดมึงก็เตรียมรับกรรมแล้วกัน สำหรับคนที่ลุงอยากจะเอาเข้ามาใหม่ คนที่ส่งสุดท้ายมึงก็ต้องเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรนะเสียสละ ที่จะออกไปโดยไม่ต้องมีคำพูดใด
พี่สมบัติพี่อันนี้เราส่งเป็นรอบเดือนหรือว่าก่อนประมูลอย่างเดียวครับพี่
ๆอืมพี่กำลังคิดอยู่ว่าก่อนประมูลหรือว่าจะเป็นรอบเดือนก็เตรียมไว้แล้วกันเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วกัน
จะไทยไปไหนแล้ว
ถ้าจะจะเรียกใช้เงินเมื่อไหร่พวกมึงก็ต้องมีให้พร้อม
นอนรีหลับบ้านหรือเปล่า
มันเพิ่งลงมาไม่ใช่เหรอ กูเพิ่งเห็นมันเมื่อกี้นะ ลงมาอยู่ตรงเนี้ย
อย่างที่บอกถ้า ส่วนที่อยากรอดก็หนึ่ง
แม่แกมุดอยู่ตรงใต้ไอ้กลัวปะ พี่ไทยก็อยู่ใต้ของมันอะไอ้กลัว
มึงก็เนี่ยเตรียมเนี่ยรอบที่เขาจะไปใหม่เนี่ย
ไม่น่าใช่
ถ้ามึงได้คัดเลือกไปมึงก็มึงก็รอดก็ถือว่ามึงรอด
ไทยน่าจะขึ้นบ้านไปนอนป่ะ
จะให้มันไหนนี่จะให้มันเอารายชื่อคนที่ไปนู่น ให้มันเขียนชื่อไว้ว่าใครไปบ้าง เซตอีสปอร์ต ใครจะไปบ้างวะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดี
สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับพี่
ถ้าเดินมาพร้อมกับพี่เปานี่ไม่รู้นะว่าใครเป็นใครนะ
ไทยเอ้ยไอ้ทากาไปเรียกไอ้ไทยดิ
พี่ไทย นี่
อุ้ยเฮ้ยอยู่ญี่ปุ่นว่ะกลับมาแล้วว่ะ
เย้
อยู่เดียวพี่
อาริกาโต
มาแล้วมีแล้ว
อาริกาโต
ไทยหา ไล่ถาม คนในแก๊งเราว่าใครจะไปมิดไนท์มั้ง เอาสัก
ได้ได้ได้เอากี่คน
ที่นู่นแก๊งเท่าไหร่กี่คนอ่ะ
สล็อตยี่สิบห้าป่ะ
เอาสักยี่สิบไทย
ยี่สิบได้
เออยี่สิบสิบห้าพอ
จดไว้ให้โอเคสิบห้า
โอเคพี่จบผมไว้หนึ่งเลยได้
โอเค
ได้ได้ครับ
เอายี่สิบเลยเพราะเขาบอกสามสิบละ
พี่จบผมไว้
ทีละคนนะมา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 
เฮียไปไม่ใช่แค่ อย่างที่บอกนะไม่ใช่แค่แบบว่ามึงขี้เกียจมาฟาร์มตรงนี้
สันหลังยาว
ไปนะ มึงไปที่นู่นกูบอกไว้ก่อนนะ ยันเช้าตลอด
เหมือนหนึ่งจุดศูนย์อะ แรกๆอะ
ไม่ไหวอย่าฝืน
ก็ชื่อกูไปเลย
แต่รอบที่แล้วมันมากนะ หมัดรุ่นๆอะ
แต่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นู่นเป็นยังไงบ้างเลยนะ แต่ถ้าของครบอาจจะเร็วก็ได้นะ
ใช่ครับ
มันยังเลี้ยงได้เหมือนเดิมป่ะพี่
ต้องไปเรียนเหมือนเดิม แต่คิดว่ามันมันพักใหญ่ๆแล้วอะพี่คิดว่าน่าเขาน่าจะมีของเก็บในตู้กันเยอะมากๆอยู่แล้วอะคิดไปคิดว่าไปก็น่าจะมีพอสักครึ่งหนึ่งอะอาวุธน่าจะพร้อมสักครึ่งหนึ่งอะส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็อ่าต้องฟาร์มเพิ่มเติมนิดหน่อย
หมายถึงเท่าน้ำเลี้ยงกันนะพี่ยังได้
เอาชื่อไว้ก่อน เพราะว่า
ได้มั้ง
เดี๋ยวรอคุยกับพี่ตูนเอ้ยพี่พีซี่แล้วก็พี่ติกันแล้วบีบีซีอีกของน่าจะอัพไปเยอะแล้วอะเขาบอกว่าล่าสุดไม้ก็ต้องไปอัพเกรดละ
ต้องบวกปะ
ใช่ แต่ละมีมีดไง มีดมันเล่นได้อยู่มั้งปากฉลามอะ
ไม้ ส่วนไม้อัปเกรดเขาเป็นไม้แบบท่าตีหรือว่าเป็นไม้แบบสถานะ
ท่าตีพี่
เขาบอกทาตีพี่
โอ้โหถ้าท่าตีค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะเออขึ้นไม้ท่าตีอ่ะ
อืม
ตรงไหนไหน
นะคะพี่เปา
อาจารย์ไปไหมครับ อาจารย์
แต่ไทยไม่ต้องไม่ต้องจดกูนะ กูไม่ไป
เฮ้ย ไม่ได้พี่
เพราะมึงโดนบังคับไปอยู่แล้วยังไงมึงก็ต้องโดน
เราเขียว เราเขียวตั้งแต่แรกกับเพื่อน
เจ้าคือชะตามิอาจ
ใช่ พี่สม
หลีกเลี่ยง
ด้วย
ลากผมจะไม่ขึ้น
คนเดียวที่เขาจะโทรหา
ผมว่าผมจะให้พี่ไปถอนผมออกจากสล็อตแก๊งอยู่เลย
มีอะไรเพื่อน เป็นไรเพื่อน
ปัญหาส่วนตัวพี่
เฮ้ยโอเค
อยากทำอะไรใหม่
เฮลโลบู
ฮาเลมเขาได้บ้านแล้วเหรอ
น่าจะยังมั้ง
เห็นมีประกาศถามอยู่จะซื้อบ้าน
นั้น
น่าจะบ้านเทอร์
จากใครสักอย่าง
เทลิสครับพี่
จะซื้อบ้านจากใคร ซื้อต่อยังไง
อืม
ใครจะอยู่
ประกาศหาบ้าน
โรลิจะย้ายบ้านนี่
ย้ายแล้วย้ายไปแล้วพี่
ย้ายไปอยู่ไหน
ย้ายไปบ้านเซเว่นเยียครับ
อ๋อเซเว่นเยียมันยุบ
ใช่ใช่ซื้อซื้อต่อไปแล้วพี่
ก็แสดงว่ามันต้องซื้อต่อเทอร์ลิสแน่นอนอาการนี้ เจสอยู่ไหม
ใครเจสเหรอ
มาตินเปล่านะเนาะ
ไอ้นะพี่
เรียกใคร
ครับ
สวัสดีครับ พี่โอมไปนะ
ได้หมดอ่ะ ไปไปปาล์มก็ได้ได้หมด
ได้พี่เปาอ่ะพี่
เดี๋ยวนะมิดไนท์
พี่มัน เดี๋ยวนี้พี่เลือกเที่ยงคืนว่ะ
เป็นไนท์มันช่วยฟาร์มได้ป่ะพี่
ไม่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 กำลังคิดอยู่ว่าไปอ่ะ ส่วนมากจะต้องไป ไม่ได้ไปเน้นไปฟาร์มจะเน้นไปตีซะส่วนมาก แล้วก็ต้องค่อนข้างที่จะมีเวลามากๆจริง ๆ เพราะว่าเป็น story ที่เราไปตีนึกออกใช่ไหม
ใช่ พี่บ๊อบไปหนึ่งผมติ๊ก
ส่วนหนึ่งก็
ให้แล้ว
แบบมันต้องมันต้องตูมเดียวอ่ะแล้วจบอ่ะ ไม่ใช่แบบไปยื้ออ่ะจริง ๆ พี่มองว่าไม่ต้องถึงยี่สิบก็ได้นะ สักสิบแล้วไปหาต่อที่นู่นที่เขามีของพร้อม ให้ลุงได้หาคน
อ่า
เล่นด้วย ก็น่าสนใจอยู่นะเผื่อถูกใจใคร อยากจะเอามาเปลี่ยนกับไอ้พวกที่มันไม่ค่อยมีอะไรในนี้ก็
เรียกอะไรอะ
เลขสี่ครับ
เลขสี่